ตัวนี้คือหลังจากใช้ตัวนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ก็ยังไม่หายเป็นรอยนะคะ เดี๋ยวลองเช็ดอีกทีหนึ่งนะ ก็ยังค่ะ เห็นไหม ยังเป็นอยู่นะ คราวนี้เราลองเปลี่ยนนะคะ เป็นตัวใหม่ ที่เป็น tester ของเราบ้างนะว่าใช้แล้วจะเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้ตัวใหม่นะ นี่คือที่ให้ทำในห้องแลบมาแล้วนะคะ โอเค นะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่ามันจะเงาขึ้นไหม เดี๋ยวอันนี้ขอเช็ด ก่อนนะ ให้มันสะอาดก่อน นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวผลิตภัณฑ์อันใหม่ที่เพิ่งจะ develop มาค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ลองใช้ดูนะ แต่จริงๆไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้ก็ได้นะคะ อันนี้บีบเกินมานิดนึง นะคะ ลองใส่ดูนะ ว่ามันจะมันขึ้นไหม มันจะเงาขึ้นหรือเปล่านะคะ แล้วก็รอยมันจะลบหรือเปล่านะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีรอยด้านล่างอยู่ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ เพราะเมื่อกี้ใช้ Cornell ไปแล้ว แล้วมัน ไม่ลบนะคะ รอยไม่ลบนะ ชื่อแบรนด์นี้นะ อีกแบรนด์หนึ่งนะคะ Cornell นะคะ นะ คราวนี้เราเปลี่ยนนะคะ มาจากห้องแลบที่เราเพิ่ง test นะคะ ดูซิว่ามันจะมันขึ้นแล้วก็ลบรอยได้มากกว่า ตัว Collonil หรือเปล่านะคะ นะคะ เดี๋ยวเราลองรอเลยนะกันเนาะ นะคะ แต่เมื่อกี้ก็ไม่ได้ใช้เยอะนะคะ เดี๋ยวลองดูเนาะ รอเลยนะกันเนาะ ตัวนี้ที่เพิ่งออกมาจากห้องแลบนะคะ โอเค ลองดูก่อนนะ อยากให้แห้งเร็วก็ค่อยๆลูบนะคะ ออกทีละนิด นะ นะคะ จะเห็นได้ว่าในส่วนพื้นผิวที่ เราได้ทาไปนะคะ ก็จะมีความเงามากยิ่งขึ้นค่ะ เห็นไหม นะเราทาฝั่งนี้นะ ใช่ไหมคะ แล้วก็เมื่อกี้เรามีรอยถูกต้องไหมคะ รอยก็ลดลงนะคะ นะ ถ้าดูนะฝั่งนี้ นะคะยังไม่ได้ทานะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ นะคะ อันนี้เป็นตัว sample นะคะ ยังไม่เป็นแพ็กเกจ ค่อยๆดูนะ เห็นไหม ฝั่งนี้จะเงาขึ้นค่ะ แล้วก็ รอยลดลงนะ แต่เพื่อความชัวร์อยากจะตั้งกล้องไว้นานๆก่อนนะ นะคะ เพราะตอนแรกเนี่ยเมื่อตอนกลางวัน ได้เช็ดผลิตภัณฑ์ด้วยตัวนี้ไปแล้วไม่ออก นะคะ ก็เลยยังไม่ได้ขายกระเป๋า ก็เลยลองตัวนี้ นะคะ ลองเช็ดดูว่ามันได้ไหม ถ้ารอยลบแล้วเงาขึ้นแบบนี้ค่ะ มันก็ นะคะ น่าที่จะแบบว่า ใช้นะคะ เผื่อบางท่านนะคะ ซื้อกระเป๋าแล้วเกิดแบบมีรอยอะไรแบบนี้นะคะ เราจะต้องการขายต่อราคาจะได้ไม่ตกด้วยค่ะ เห็นชัดเลยนะคะ ฝั่งนี้คือถ้าดูนะ ฝั่งนี้ก็คือ ไม่มีการ ทาเลยนะ เห็นปะ อันนี้จะแบบว่าเงามากนะคะ นะ ผลจากการลองนะคะ รอยหายจริง หายจริง รอยข้างล่างด้วย ไม่น่าเชื่อว่าจะหาย ตอนแรกคิดว่าไม่หายนะ ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยไม่หายแน่ๆเลย นะคะ เดี๋ยวลองดูนะ ลบนะคะ ลองช่วยจะได้ใช้เวลาเร็วขึ้นนะ เช็ดเบาๆนะคะ